สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพย์มณีพยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวลัคนาราศีธนู ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมนะคะ ชาวธนูความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยนะคะ Queen of Swords The Tower Strength Three of Pentacles Six of Cups The Hierophant The Emperor Eight of Pentacles Death King of Cups ค่ะ สำหรับช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ ชาวธนูความรักของคุณนะคะ ชาวธนูบางคนอาจจะอยู่ครองโสดมานานเนาะ ในความรักในความสัมพันธ์ บางทีอาจจะเกี่ยวกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ อยู่นิ่งในความสัมพันธ์ ยังไม่อยากที่จะเริ่มต้นความรักกับใครเลยนะคะ ยังอยากขอใช้ชีวิตโสดๆอยู่นะ เหมือนรู้สึกว่าความรักที่ผ่านมาบางครั้งมันเจ็บ มันช้ำ มันทำให้คุณเสียใจ หรือใครบางคนสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเองอาจจะเพิ่งผ่านในเรื่องของความรักที่มันเหมือนมันพังทลายลงต่อหน้าต่อตา ไม่ทันได้ตั้งรับ ไม่ทันได้เตรียมตัว เป็นความรักที่มันบอกเลิกโดยกระทันหัน หรืออาจจะเกี่ยวกับการสูญเสียหรือผิดหวังหรือการจากลาก็ได้ การแยกย้ายในเรื่องของความสัมพันธ์ ที่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็ว ไม่ทันได้ตั้งตัว ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น ไม่คิดว่าคนรักเขาจะเป็นแบบนี้ เขาจะทำแบบนี้กับตัวของคุณได้ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ คิดแล้วมันก็เศร้า เป็นความรู้สึกที่มัน มันเศร้านะคะ เพราะฉะนั้นชาวธนูนะคะ สู้ๆนะ ช่วงนี้ให้กำลังใจ คุณต้องรักตัวเอง แล้วคุณต้องยืนหยัดอยู่ด้วยความมีสตินะคะ มีสติยึดมั่นดีๆนะคะ อย่าเศร้า อย่าทุกข์มากจนเกินไป ถ้ามันไม่ใช่ ถ้ามันไม่ดี หรือมันมีอะไรที่มันทำให้ตัวคุณและคนรักต้องห่าง ต้องแยก ต้องจากกันไป คิดซะว่าบุญเราทำมาแค่นี้ หรือกรรมที่ทำมาร่วมกันมีแค่นี้นะคะ ก็พยายามทำตัวเองให้ ให้ดีขึ้นรักตัวเองให้มากขึ้น ที่ผ่านมานะคะ บางทีคุณยังมองในเรื่องของความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม เป็นสิ่งที่สามารถมีรักครั้งไรก็มีความสุข แต่มันมักจะมากับความทุกข์ บางคนอาจจะด้วยภาระหน้าที่การงานหรือเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ เกี่ยวกับครอบครัว การมีครอบครัวที่ที่สมบูรณ์แบบนะคะ การอยากได้ในเรื่องของครอบครัวที่ที่ดูอบอุ่นนะคะ ที่ดูอบอุ่นที่ที่สมบูรณ์แบบ มันยังเป็นความรู้สึกที่มัน บางครั้งคุณยังมีช่วงจังหวะเวลานาทีที่คุณยังคิดถึงสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆที่เราเคยทำร่วมกันมา มันยังเป็นความทรงจำที่ที่สวยงาม เป็นยังคงคงจำที่ดีที่คุณคิดถึงและคุณก็ยังคุณก็ยังมีความสุขนะคะ แต่คุณก็ต้องยอมรับกับปัจจุบันที่คุณได้พบเจอนะคะ เพื่อที่ว่าคุณจะได้ดูเข้มแข็งขึ้น และบางทีไม่หมกมุ่น ไม่คิด ไม่คิดถึงแต่อดีต จนลืมว่าปัจจุบันคุณจะต้องทำยังไง คุณจะต้องปฏิบัติตัวยังไง และในเรื่องของอนาคตมันจะเป็นยังไงนะคะ ดูปัจจุบันให้ดี ทำปัจจุบันให้มันเข้มแข็งให้มันดีที่สุด และอนาคตของคุณมันก็จะดีตามเข้ามาเอง บางคนถึงขั้นเข้าวัดฟังธรรมนะคะ นั่งสมาธิออกบวช พอรู้ว่าชีวิตนี้เหมือนกับว่าถ้าขาดเขาไปแล้วก็ขอรักตัวเองก็ขออยู่โสดๆไปก่อน ยังไม่คิดที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครคนใหม่เลยนะคะ อยากขออยู่เงียบๆ ขออยู่คนเดียวนะคะ ปลีกวิเวก มีสมาธิ มีสติให้กับตัวเอง บางทีนะ คนลัคนาราศีธนู คุณอาจจะเคยผ่านในเรื่องของชีวิตที่มันที่มันแย่ๆ ด้วยอายุด้วยวัยที่มากขึ้น ก็เลยเข้าใจในเรื่องของการใช้ชีวิต ในเรื่องของการมีความรัก บางทีคำว่าความรักบางทีไม่ต้องการที่จะครอบครองก็ได้ เหมือนความรักที่มันเป็นอิสระ ถ้าครอบครองแล้วมันทุกข์ มันก็ทุกข์ แต่ถ้าปล่อยไว้แล้วเห็นคนรักมีความสุขนะคะ กับสิ่งที่เขาเลือกเดินทางไป แล้วคุณหันกลับมามองตัวเอง เราก็มีความสุขในแบบฉบับของเรานะคะ จะได้ไม่ทำให้ตัวเองทุกข์นะคะ ตัวเองทุกข์แล้วก็เจ็บปวดมากสักเท่าไหร่ เพราะโดย เพราะดูหน้าไพ่โดยรวมแล้วคุณก็ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้กังวลอะไร เพียงแต่ว่าคุณรู้จักการปรับปรับตัวปรับใช้ในเรื่องของการยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ดีต่างหาก คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้มแข็งก็ได้นะคะ บางทีดูอ่อนโยน ดูบอบบาง ดูเป็นผู้หญิงเหลือเกิน แต่ลึกๆแล้วคุณดูเข้มแข็งนะ ชาวธนู คุณเข้มแข็งสุดๆ คุณมีหัวใจที่ ที่มันบอกว่าสู้ แล้วก็แข็งแรงมากนะคะ จะไม่ยอมเหนื่อย จะไม่ยอมท้อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าไม่มีใครให้รักเลย ยังไงคุณก็อยู่ได้ด้วยตัวคุณนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนู แต่อีกไม่นานนะ เหมือนกับว่าความรักมันก็ยังมีคนวนเวียนเดินเข้ามาเรื่อยๆ เพราะตัวชาวท่า อ่า ลัคนาราศีธนูเอง คุณเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่แค่ยิ้มคุณก็ดูมีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่ บุคคล ที่อยู่รอบๆตัวคุณอยากเข้าใกล้ คุณมีพลังดึงดูดเพศตรงข้ามได้เป็นอย่างดีสำหรับชาวลัคนาราศีธนู The Emperor เข้ามา Eight of Pentacles เหมือนเป็นการเริ่มต้นความรัก น่าจะเป็นคนที่อายุเท่าคุณหรือมากกว่าก็ได้ คนนี้เขาดูมั่นคง เขาดูจริงใจ แล้วเขาดูเป็นคนที่อบอุ่น อาจจะเข้ามาศึกษามาจีบ มาขอคบคุณก็ได้นะคะ แต่ลึกๆแล้วคุณก็ยังกลัว ยังไม่อยาก ยังไม่อยากเลือกใคร ยังไม่อยากคบใคร เพราะด้วยความเจ็บช้ำผิดหวังที่มันผ่านมา มันเหมือนมัน มันยังเป็นอดีตที่คุณไม่สามารถที่จะลบเลือนได้ ถ้าคบกันไป แบบไม่เปิดเผย คบกันแบบเพื่อน พูดคุยด้วยความห่วงใย ถามไถ่ความ ความรู้สึก ความทุกข์ ความดีอะไรอย่างเงี้ย พูดคุยกันได้นะคะ แต่ถามว่าจะให้เป็นแฟนไหม เหมือนในช่วงนี้คุณยัง คุณยังไม่พร้อม สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะ คุณยังไม่พร้อม ไม่พร้อมที่จะเรียก เรียกคำว่า ไม่พร้อมที่จะใช้คำว่าแฟนกับใครเลยนะคะ แต่ก็ยังมีคนที่คอยตามตื้อคุณอยู่ก็ได้ คอยมอง คอยแอบส่องคุณอยู่ไม่ไกล ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย เขาก็แค่รอ เขารอจังหวะ รอโอกาส รอเมื่อไหร่ที่คุณพร้อม เขาก็จะเข้ามานะคะ เขาเหมือนเขาแอบมองแอบส่อง อยู่ดูด้วยความห่วงใยนะ ด้วยความห่วงใยชาวลัคนาราศีธนูนะคะ อืม คุณดูมีเสน่ห์ คุณอยู่คนเดียวคุณก็ คุณอยู่เฉยๆอ่ะ ก็ยังมีคนมาแอบหลงรักคุณเลยนะคะ ธนูนะ เดี๋ยวขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้นะคะ อยากจะบอกอะไรเป็นพิเศษไหมสำหรับชาวลัคนาราศีธนู Six of Wands Three of Cups Nine of Swords ถ้าเป็นคนที่ สถานะโสดนะคะ โสดแบบโสดสนิทเลยนะ ธนูนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ เหมือนคุณได้รับชัย อ่า ชัยชนะ ได้รับแสงสว่าง คุณช่วงนี้คุณดูออร่า คุณดูเด่นมากในเรื่องของความรัก บางทีจะมีคนเข้ามานะคะ เข้ามาจีบ เข้ามา เข้ามาติดต่อ เข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ คุณอาจจะได้พบความรักที่มันสดใส อาจจะผ่านจากเรื่องของการ ทำงานนะคะ ค่ะ อาจจะผ่านในเรื่องของการทำงานนะคะ หรือไม่ก็เพื่อนแนะนำมาในการที่จะพบใครบางคน เขาอาจจะแนะนำมาให้มารู้จักกับตัวคุณก็ได้นะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนพิเศษ คนที่ ดูแล้วห่วงใยคุณมากที่สุดนะคะ แต่ถ้าสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจน ความรักที่มันยังคลุมเครือ มันยังเป็นทุกข์อยู่ บางทีคุณก็ยังคิดถึงในเรื่องของความรัก ความหลังคนเก่าๆที่มันยังเป็นทุกข์ หรือคุณยังตัดสินใจไม่ได้ในความสัมพันธ์ ก็เลยยังวนเวียนอยู่ในเรื่องของความทุกข์ความเศร้านะคะ ไม่สามารถที่จะ หลุดพ้นออกมาจากจุดตรงนั้นได้ คิดถึงครั้งใดก็ยังเป็นทุกข์ หรือคนที่ความ รักความสัมพันธ์ที่มันต้องแอบต้องซ่อน คุณก็ยังจมทุกข์อยู่ตรงนั้น ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ ทำอะไรก็ผิด ไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้เลย ไม่สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นอะไรได้เลย เหมือนถูกเก็บ ถูกปิดบัง ถูกซ่อนเร้นไว้ในมุมอีกมุมหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะคะ รู้สึกว่า ท้อและก็เศร้ามากนะคะ เจ็บในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะ คนรักของคุณเขาคิดกับคุณยังไง ขอดูความรู้สึกคนรักให้นะคะ Justice Eight of Wands Five of Pentacles เขาคิดว่าบางทีเขาก็รัก บางทีเขาก็ไม่มา เขาเป็นเหมือนกับว่า ครึ่งๆกลางๆนะคะ บางทีก็รู้สึกเหมือน เหมือนเบื่อ เหมือนเบื่อ เหมือน เหมือนรำคาญ เหมือนอะไรไม่รู้ แต่บางครั้งบางอารมณ์ก็เหมือนว่าคิดถึง เหมือนรักนะ เหมือนคนไม่เข้าใจความรัก หรือเขาไม่เข้าใจตัวคุณหรือเปล่านะคะ ในความรักความสัมพันธ์ เขาอยากได้เหมือน เขาอยากเป็นที่หนึ่งในใจคุณนะคะ เขาอยากเป็นคนสำคัญ เขาอยากให้คุณรู้สึกว่าเขาก็เป็นคนรัก เขาก็เป็นคนดีคนหนึ่ง คนที่มีความสามารถ คนที่รักคุณได้สุดหัวใจไม่น้อยกว่าใครคนอื่นเลยนะคะ แต่บางทีเขาก็เศร้า เขาก็เครียดนะ ที่เขาทำไปแล้วเหมือนกับคุณไม่ค่อยที่จะเห็นความสำคัญเขามากสักเท่าไหร่ เขาก็เลยแอบน้อยใจบ้างนะคะ เพราะว่าทำมากเท่าไหร่แล้วทำไมตัวคุณถึง ถึงไม่เห็นคุณค่า ถึงไม่ เห็นความสำคัญกับความรักที่เขามีให้ บางทีเขาก็สับสนในอารมณ์ว่ามันใช่ความรักหรือเปล่า จริงๆแล้วคุณรักเขามากเท่าไหร่ นะคะ คนรักเขาจะรู้สึกประมาณแบบนี้ คนรักของคุณเขาเป็นใครกัน เดี๋ยวดูให้ Ten of Pentacles Eight of Swords แล้วก็ Six of Pentacles นะคะ มีราศีพฤษภราศีกันมังกรนะคะ แล้วก็จะมีชาวราศี กรกฎมีนพิจิกนะคะ ชาวเมถุนตุลกุมนะคะ ก็เขาก็เข้ามาเพื่อที่จะมาเริ่มความสัมพันธ์กับคุณนะคะ อยากเป็นครอบครัว อยากเป็นครอบครัว อยากหนักแน่นในความสัมพันธ์ อยากรักคุณ อยากจริงใจ แต่บางครั้งบางอารมณ์เขาก็ยังรู้สึกสับสนว่า นี่ใช่ความรักหรือเปล่านะคะ ทำไมคุณดูเหมือนบางครั้งชาวลัคนาราศีธนู คุณดูเฉยๆอ่ะ คุณดูเฉยๆ แล้วคุณดูดูเหมือนว่าไม่ค่อยที่จะสนใจเขามากทักเท่าไหร่ เขาก็เลยยังสับสนในอารมณ์อยู่นะคะ มันใช่หรือเปล่าในความรักความสัมพันธ์ ทั้งๆที่เขาก็รักคุณมาก แล้วก็ทุ่มเทให้คุณจนสุดหัวใจนะคะ ในความรักความสัมพันธ์นะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆต่อไปนะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ